CEO Babin สยบข่าวลือน้องลิซ่าลงสตอรี่ไฮไลท์ช่ำๆลูกรักคุณพ่อเอ็นดู ส่วน Celine ก็มาตอกย้ำความชัดเจน สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวกันหน่อย เรื่องนี้นะคะแฟนๆและสื่อต่างก็จับตามอง ล่าสุดทางอินสตาแกรมของคุณพ่อบาบินนะคะ CEO แห่ง bvlgari แห่งอิตาลี ก็ทยอยมาลงสตอรี่น้องลิซ่านะคะ หลังจากที่คุณพ่อบาบินค่ะ มีการจัดเก็บทยอยรูปของน้องลิซ่านะคะ ล่าสุดเห็นว่าทางคุณพ่อกลับมาลงสตอรี่แชร์สตอรี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ลงเยอะมากๆ คือราวกับว่ามีงานออกแคมเปญใหม่ค่ะ ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะ ก็ทั้งลงทั้งเซตก่อนหน้านี้ก็คือลงอวยค่ะ มาตั้งไฮไลท์เป็นเช่นเดียวเดิมแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คือไฮไลท์ก็หายด้วยเช่นกัน มาครั้งนี้นะคะ ลงสตอรี่ไฮไลท์ช่ำๆส่วนรูปโพสต์อื่นๆที่หายไปนะคะบน IG ของ CEO ค่ะ ก็น่าจะจัดเก็บด้วยนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้รูปภาพเหล่านี้ก็คือน่าจะถูกจัดเก็บไปค่ะ ลูกรักรูปแพงขนาดนี้นะคะ ซึ่งแฟนๆก็คาดเดากันว่าต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทำให้ไฮไลท์และมีการจัดเก็บรูปภาพบางส่วนเกิดขึ้นค่ะ ส่วนแคมเปญใหม่นะคะที่เพิ่งจะถ่ายไปที่ปารีส CEO ก็บอกว่ามกราคมปีหน้าเริ่มเลยนะคะ ก็มารอดูกันต่อไปว่าน้องลิซ่านี้ในฐานะ GBA จะมาในลุคไหนกันบ้างนะคะ กับเครื่องเพชรหรูหราแห่งอิตาลี ก็คือจับมือแน่นค่ะ แฟนๆหายห่วง ในส่วนของ Celine ใหญ่จะพลาดนะคะ เมื่อ Celine ก็มาลงสตอรี่ IG นะคะ ตอกย้ำสถานะว่ายังคงอยู่ต่อนะคะ ยังรักลิซ่าเหมือนเดิมค่ะ มาลงสตอรี่น้องลิซ่านะคะ ตอกย้ำสถานะ GBA ค่ะ พร้อมกับแคมเปญใหม่ Hedi Slimane 19 Women Summer 24 Tomboy นะคะ กับคอลเลกชันห้องสมุดแห่งชาติ กำกับโดย Hedi Slimane นั่นเองละค่ะ 2 แบรนด์ตัวตึงจับมือน้องลิซ่าแน่นในฐานะ GBA ดังระดับโลก และในอนาคตนะคะ กับแบรนด์ไหนบ้างก็มารอดูกันต่อไป ซึ่งปีหน้านี้ต้องมีอะไรรุกคืออย่างแน่นอน เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ